สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วพบกับสาคูหมาขี้ดื้อวันนี้พาน้องมาออกกำลังกายยามมื้อเช้านะจ๊ะ เพราะว่าเขาอยากให้น้องสุขภาพแข็งแรงเขาก็เลยพามาออกทุกมื้อเลยช่วงนี้ก็จะมาเรื่อยๆก็จะมีทั้งคลิปแอนแน่มาแน่พี่ซ้ายพี่สะใภ้มาแน่เพราะว่าตอนนี้พี่ซ้ายพี่สะใภ้เพิ่นมามาคอยดูแลให้ แต่ถ้าเป็นวันหยุดอย่างนี้ก็จะเป็นแอนมากับน้องเองแล้วก็หลานนะจ๊ะ ฝากทุกคนติดตามน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าความขี้ดื้อของน้องเป็นยังไงสาคูสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ มาและจ้าวันนี้สีแดงค่ะผ้าผูกคอก็จะสีแดงนะคะ วันนี้สีแดงนะจ๊ะ ไป
ผมใส่ผิดสี
ไปออกจากรถนี่
มาสาวหัวมันเนี่ย
ไปเร็วโมไปแล้วน่ะมาเร็ว มามามาไปเร็ว เห็นหญ้าทุกคนมานี่ย้ำไหนเห็นหญ้าจะยุดตลอดเลยนะเห็นว่า จะได้ตลอด มากหลายหญ้าเนี่ย
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เห็นบ่ มาหาหญ้านี่โอ้โหชอบคัก
อุ้ยอายอย่าไปตรงนั้นตรงนั้นมันหญ้าหนา
เออ น้องอยากมานี่ไหม ชอบยังเลยตรงเนี้ย เนี่ยมีแต่หญ้าหญ้าหนาม หนามอีหยังไม่รู้เพื่อนเอิญกันนะ แต่นี่ก็ชอบจังเลยทุกคนคุณนะคุณนะ ผู้ไทยกระโดดน้ำตะนี่เอาไป ครูไปเลยลูก
มันเล่นหยกๆกัน เดี๋ยวพวกเป็นเอาไอ้เหี้ยนี่มันจะแปลกอะไร
มามา
เดี๋ยวกูมันนี่มัน
มึงสภาพมึงสภาพคน มึงสภาพคนกับหมา ทุกคนมึงสภาพคนกับหมากันนะ โอ้บอกหมูกูบอกแล้วว่าเรียนช้าๆเรียนช้าๆ
จะชาแม่มึงเด็กมึงพากูเรียน
มึงอะเรียนไว้เอง เห็นว่ามีเลยเห็นว่า หิวน้ำแล้วนี่เสียงกระแหบ เฮ้ยน้ำที่ใส่บอกหมูเร็วๆ ยี่หล่าหิวน้ำนี่
เด็ดกูจะกินน้ำเพื่อกันแล้วกัน
นี่หล่าเมียนอนเลย เมียแล้วโม จ้ะความดื้อของเจ้าสาคูหมาขี้ดื้อ อยากเล่นกันนอนเล่นนั่นเลย เมียนี่หญ้าเถาทกหญ้าเพิ่นอ๋อเอาให้สะอาดนะย่า เฮ้เห็นไหม บอลกับบัวสนใจแล้ว ถอนหญ้าอย่างเดียว
นี่ครับทุกคนผมเป็นผู้ช่วยเขา <laughs>
เหนื่อยแล้วทุกคน วิ่งออกกำลังกายรอบเดียวน่ะเหนื่อยทั้งคนทั้งหมาครับพี่น้อง เบิ่งสภาพดิเลย หอบแหกแหกหอบแดก ดูหมา ดูสาคูดิ
บอก
สาคูก็เหนื่อย
กลับบ้านไปเราต้องไปดูตามที่ตีน้องเพราะว่า เพิ่งพามาจากฝูงหญ้ามาอาจจะมีหนามติดตีสักหน่อย
อืม
ต้องไปดู ถ้าไม่ดูอาจจะเป็นอันตรายกับน้องก็ได้ เหยียบก้อนนี้หน่อย
โชว์ดิ
โชว์โชว์โชว์
สาคู สวัสดีจ้า นั่งโชว์ดิลูกนั่งโชว์อืม อืม เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วทุกคนไม่ทำอะไรแล้วเหนื่อย
ไม่ถึงห้าทีรถมาวิ่งเลย <laughs> วิ่งเหมือนเมื่อวานอีกไหม
เนี่ย บอลก็ไม่เอาแล้ว บอลก็ไม่เอาแล้วตอนนี้
เมื่อย
เหนื่อยแล้ว เอาแล้ว เอาเปล่า
อย่าพามันวิ่งเพื่อได้โปรด
สาคูเอาไปไหนใส่หมวกกันน็อกไปไหน ไปไหนน่ะไปไหนน่ะใส่หมวกกันน็อกไปไหนน่ะ สาคูเอาเอาโดนแล้วโดนแล้วเอาใส่หมวกกันน็อกเอาเอาเอาออกได้เปล่านี่ ผู้ใดเฮ็ดนี่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดวะหมกหมูหรือเปล่า หมกหมูผู้น่ารักหรือเปล่า หมูอ่ะ
ไอ้สาคูครับปิดไฟ
หมูแกงครับหมูแกง หมูมันน่ารักหมูเฮ็ดอีหล่า
เฮ้ยอย่ายุ่งเป็นหนึ่งสามครู